สวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับสำหรับคาบนี้นะครับก็จะพูดเกี่ยวกับประเด็นการเขียนผังมโนภาพนะครับนักเรียนน่าจะรู้จักผังมโนภาพกันทุกคนแล้วแหละนะครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นผังมโนทัศน์ไหมใช่ไหม concept map ไหม mind map ไหมนะครับมันก็คล้ายคลึงกันทีนี้มาดูว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมารู้จักการเขียนผังมโนภาพกันมันช่วยอะไรแล้วมันมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับ ทีนี้ผังมโนภาพนะครับมันก็คือรูปจำลองที่แสดง ความเชื่อมโยงของมโนภาพที่สัมพันธ์กันใช่ไหม มักใช้รูปวงกลมแทนมโนภาพนะครับว่าเป็นวงกลมแล้วก็ลูกศรแทนลักษณะและทิศทางของความสัมพันธ์นั้นโดยมีคำกำกับอธิบายประกอบด้วยนะครับแล้วมีข้อน่าสังเกตมีประมาณ3ประเด็นก็คือ1ในมโนภาพส่วนตัวเนี่ยเราอาจจะใช้ภาพแทนถ้อยคำก็ได้นะอย่างที่2คำในวงกลมเนี่ยควรเป็นคำที่สั้นที่สุดเพื่อใช้แทนความคิดนั้นๆนะครับและอย่างที่3เนี่ยหัวข้อของผังมโนภาพเนี่ยสามารถแยกไปในทางทิศทางใดก็ได้นะครับเราจะชี้ลูกศรหรือแตกแขนงไปทางไหนก็ได้ มาดูตัวอย่างการวาดผังมโนภาพกันเลย นี่คือนะครับตัวอย่างผังมโนภาพเราจะดีไซน์เราจะออกแบบไงส่วนใหญ่ผังมโนภาพเขาจะแทนด้วยวงกลมแล้วก็มีตัวลูกศรนะครับหรือหัวลูกศรชี้นะครับแล้วแต่เราจะออกแบบเนาะผังมโนภาพเนี่ยก็เป็นเครื่องมือในการจัดระเบียบความคิดของเราเพื่อให้เราสามารถเนี่ยเรียบเรียงลำดับความคิดได้อย่างครบถ้วนทำให้เราสามารถเข้าใจความคิดได้อย่างชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถเขียนหรือพูดสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่าง งานเขียนหรืองานประพันธ์รวมทั้งตำราต่างๆเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถสรุปเนื้อหาสาระไว้โดยการเขียนผังมโนภาพได้เช่นกันนะอย่างเช่นคำประพันธ์ของบทต่อไปนี้อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นหูคุ้นชินกันดีใช่ไหม พฤกษบพระกาสรอีกุญชรอันปลดปรงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทางอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกานั่นเองนะครับเฮ้ยแล้วเราจะเขียนผังมโนภาพได้ยังไงจากเรื่องนี้อันดับแรกเราสามารถสรุปเนื้อหาสาระนอกจากเราจะเขียนบรรยายเป็นความเรียงใช่ไหมเราสามารถสร้างมโนภาพได้เช่นกันไปดูสไลด์ถัดไป นี่นะครับเราสามารถสร้างสไลด์อย่างนี้ก็คือผังมโนภาพเนี่ยเขานิยมแทนเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วก็ลูกศรแล้วก็มีข้อความกำกับใช่ไหมอย่างเช่น พฤษภวัวใช่ไหมพระกาสรเนี่ยก็คือควายกุญชรก็คือช้างใช่ไหมเขาเปรียบเทียบกับใครนรชาติก็คือคนนะครับทีนี้ทั้งสองอย่างที่เขาเปรียบเนี่ย มาลายสิ้นใช่ไหมก็คือตายใช่ไหมวัวควายช้างเนี่ยเมื่อตายร่างกายสูญสลายเนี่ยมันก็จะเหลือเขาเหลืองาทั้งสองไว้ใช่ไหม ส่วนคนเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือแต่ความดีกับความชั่วเห็นไหมเราก็สามารถสรุปใจความสำคัญเนี่ยมาเป็นผังมโนภาพได้เช่นกันเห็นไหมดูแล้วเราก็มีลำดับความคิดหรือเปรียบเทียบเข้าใจได้ง่ายหรือนอกจากจะเพิ่มเขียนบรรยายขึ้นมาใช่ไหมในตัววงกลมเนี่ยก็เป็นคีย์สำคัญคำสำคัญที่เป็นคำสั้นๆที่เป็นคำสำคัญนั้นๆใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย เส้นลูกศรใช่ไหมจะมีหัวก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วมีข้อความกำกับใช่ไหมอันนี้แหละเขาเรียกว่าการเขียนหรือการวาดผังมโนภาพทำให้เราเห็นภาพเป็นลำดับชัดเจนขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วเรื่องนี้นะครับ พ่อก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับในการ จัดระบบความคิดอะไรเงี้ยด้วยผังมโนภาพเนาะเพื่อให้ความคิดเราเป็นระบบระเบียบมากขึ้นเพื่อการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นรับสารหรือสื่อสารออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเราจะฝึกคิดฝึกทำฝึกวาดนะครับงั้นก็ขอให้ลูกๆนะครับก็ลองไปซ้อมดูไปฝึกในการทำแบบฝึกหัดดูก็ขอให้ทำแบบฝึกหัดหรือวาดผังมโนภาพอย่างมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ